สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ 12 สิงหานะครับ ก็สำหรับรัสเซียเมื่อคืนนี้ ถ้าใครดูเลขค้างครับ มันไปแตกเลขค้าง 733 ไปแตกค้างครับ 3 เด้งบนล่าง มันไปค้างเสียดายครับ ก็ดีดมาเป็นตองเลยครับ ตอง 1สำหรับรัสเซีย เปิดวันนี้เปิดที่ลบครับ 15754 ครับ 15754 หน้าเบิ้ลต่อครับพูดถึงอะ มันจะเบิ้ลมันจะตอง 3 ครั้งติดต่อกันไหมเป็นไปได้ไหมลองดูครับเหมาะสำหรับคนชอบเล่นเบิ้ลตองครับวันนี้ผมว่าโอกาสยังเป็นเบิ้ลอยู่เป็นไปได้สูงมากนะครับ เพราะตัวเปิดลักษณะใกล้เคียงกับตัวเปิดเมื่อวานนะครับ ก็วันนี้เด่นสุด1ครับขาลุดขาวิ่งจัด1ครับ ถ้าชอบแนวทางของผมและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับเด่นสุด1ครับ1100ครับถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลชุดนี้ผมว่านะครับ6655ประมาณนี้1100 21 10 61 50 61 50แล้วก็อันนี้กี่หางอะ3 5หางติด90ไม่1หางครับ100 100มา0ครับ100มา0 011 001 021 061 090 099ตอง0 050 055ครับสำหรับรัสเซียค่ำคืนนี้ได้ประมาณนี้ครับใครสังเกตครับแนวเลขจะคล้ายๆกันเพราะเมื่อวานนี้เขาปิด หลักหน่วย1หมดเลยครับ1เมื่อคืนไหล1ยันดาวโจนส์นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะขอขอบพระคุณทุกท่านครับลุ้นกันอีกทีก็ในหุ้นต่อไปครับสวัสดีครับ